I wanted to show them something that wasn't an illusion. Something that was real. Creation is an act of sheer will. Life will find a way.
You didn't come out all this way just to
I wanted to show them something that wasn't an illusion. Something that was real. Creation is an act of sheer will. Life will find a way.
You didn't come out all this way just to catch up now, did you?
You coming or what?
ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นจริงๆครับ วันนี้วันแรกของ Jurassic World เข้าแล้วครับ โอ้ย รอบที่แล้วเชยเชย channel พามาดูป๊อปคอร์นสองเซตแรก ซึ่งเป็นเซตนี่ T-Rex ครับ ผลงานล่าสุด วันนี้วันแรกที่หนังฉายวันที่ แปด มิถุนาครับ เชยเชย channel รีบไปเลยที่โรงหนัง ตั้งใจเลยครับว่าจะได้ basket ตัวที่สามและตัวที่สี่ก็คือที่เป็นไข่ไดโนเสาร์และอีกตัวนึงก็คือเป็นเป็นป้าย Jurassic World ปรากฏว่าได้ไปคุยกับทางคนขายนะฮะน้องๆที่หน้าโรงหนังที่เมเจอร์นะน้องๆบอกว่าพี่ครับ เกิดอุบัติเหตุนิดนึงครับในเรื่องของการขนส่งเอ๊ะทำไมถึงมาไม่ทันล่ะป้ายที่เป็น Jurassic World ปรากฏว่าน้องบอกว่าทางเมเจอร์เนี่ยเขาพัฒนาขึ้นก็คือใส่ไฟซ่อนเข้าไปแสดงว่าอีกประมาณ สองหรือสาม วันเราจะได้เห็นตัว bucket popcorn ที่เป็นโลโก้ของ Jurassic World ที่มีไฟซ่อนอยู่ด้านในโอ้โหตื่นเต้นครับรอลุ้นเลยรอลุ้นเลยแต่วันนี้เชยๆก็ได้ไข่มาแล้วนะฮะนี่ลืมบอกไปราคา สี่ร้อยห้าสิบ แพงจังเลยนี่ สามร้อยยี่สิบ เนี่ยเจ้าเนี่ยเนี่ย T-Rex สามร้อยเก้าสิบ แต่ไข่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับโอ้โหแม่สดๆเลยอ่ะให้ดูกันใกล้ๆก่อนครับ ยังคงเหมือนเดิมครับ ก็เป็นกล่องสีสันสดใสนะฮะ เป็นแก้ว T-Rex เจ้าบลู และก็ Jurassic World Dominion นะ โอ้โห แล้วก็มีพันธุ์ใหม่อยู่ในนี้ด้วย นี่ครับ แต่ได้หนึ่งแก้วเองนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทได้หนึ่งแก้ว สามร้อยยี่สิบ กับ สามร้อยเก้าสิบ ได้สองแก้ว ตกลงแพงตรงไหน อืม ตรงนี้ครับ สวยงาม ภูมิใจเสนอตามท้องเรื่องเลย มาครับมาแล้วให้ดูเลย นี่ครับ เรายังไม่อธิบายนะ ค่อยๆหมุนนะ ใช้ระบบแมนนวล ออโต้มือ หมุนไปเรื่อยๆครับ หมุนไปเรื่อยๆ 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 สวยงามตามท้องเรื่อง สวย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 ไหมสวยสวยไหม อะไรล่ะ อะไรล่ะ อะไร นี่ครับ โอ้โห มีน้ำหนักพอสมควร อ่ะ ให้ดู งานดีครับ งานดีกว่าเจ้าหัวทีเล็กอีก ให้ดูใกล้ๆเลย ข้างล่างเขียน Jurassic World on the movie เท่านั้น นี่ฮะ แล้วนี่คือไข่ไดโนเสาร์ครับ มาดูแพคเกจจิ้งเขาก่อนว่า ด้านหลังนี่มีแปะเลยนะครับ อุ้ยเป็นสกรีนด้วย สกรีนนะครับ ไข่แตกออกมาแล้ว เนี่ย สกรีนออกมาด้านหลัง แล้วก็ปั๊ม Major Cineplex ออกมาครับ ส่วนด้านล่างล่ะ ด้านล่างก็จะเป็นโลโก้ของ Jurassic World ให้ดูครับ ด้านล่างโลโก้ Jurassic World อันนี้น่าเหมือนสติกเกอร์นะ อ่าใช่ครับ เป็นสติกเกอร์ แล้วก็แปะด้านล่างก็จะมีแม่ยังกับกล่องออมสินเลย ด้านท้าย ลักษณะของเขาเป็นพลาสติกสองชิ้น ต้องใช้คำว่าสามชิ้นครับ ชิ้นที่หนึ่งฝั่งขวา ชิ้นที่สองฝั่งซ้าย โดยมีการยึดติดที่เป็นร่องรอยการยึดติดนะครับ จะเห็นว่ามีรอยผ่ากลางออกมาเนี่ย สองด้านเลยนะ นี่คือในส่วนที่เป็นด้านของตัวทรงของไข่ แล้วก็ด้านบนอีกชิ้นหนึ่งครับ ก็เป็นชิ้นที่เปิดมาเป็น เนี่ยเป็นฝาของเขา นะฮะ ก็สวยงามก็สวยงาม ชอบครับชอบ เนี่ยฮะ ตัวเนื้อของตัวไข่ของเขามีรูปลักษณ์ที่เป็นคลื่น แล้วก็ลงสีที่เป็นแบบคลื่นของไข่ที่อยู่ในป่าออกสีน้ำตาลเทาเนี่ยสวยงามสวยงาม แต่พอมาดูด้านหลังที่เป็นตัวที่มาประกอบใส่ด้านหลังเนี่ยนะฮะ ตรงเนี้ยตัวเชื่อมเนี่ยกลายเป็นพลาสติกเรียบ แล้วก็เป็นสีที่ลงลวดลายเหมือนไม่ตั้งใจอ่ะ ถ้าใครไม่ซีเรียสเวลาโชว์ก็ต้องเอาด้านนี้ไว้ด้านหลัง นี่ด้านบนหัวของเขา ถามว่าคุ้มไหม ถ้าสามร้อยเก้าสิบเนี่ย ได้นะ แต่ที่เนียนมากๆเลยชอบมากๆคือตรงนี้ฮะ ให้ดูใกล้เลย นี่ เห็นอะไรไหมครับ เล็บ อีเล็บออกมาเลยฮะ สามเล็บเลยนะ แล้วก็เป็นเนื้อที่ยื่นออกมาเป็นเล็บของตัวไดโนเสาร์ และฐานเนี่ยทำเป็นของ เนี่ยฮะ ฐานของตัว Jurassic World วางให้เห็นว่าโอเคไข่วางบนฐานตั้งสวยดี สวยจริงๆครับสวย ส่วนเนื้อในเนี่ยจะเห็นนะเป็นรอยแตกออกมาว่าตอนนี้เจ้าไดโนเสาร์ตัวเล็กน้อยนี่จะเกิดมาแล้ว มาดูใกล้ๆก่อนครับ เดาไม่ยากครับ เดาไม่ยาก หลายๆคนอาจจะมองว่าจะต้องเป็นแรปเตอร์แน่นอน ไปดูในหนังสิครับ เขาอาจจะเป็นลูกเจ้าบูก็ได้ หรือเขาอาจจะเป็นไดโนเสาร์ที่เป็นพันธุ์ผสมที่กินเนื้อและดุร้ายที่สุดในเรื่องนี้ก็ได้ครับ ถ้าอยากรู้ต้องไปดูจริงๆนะครับ ในโรงเท่านั้นครับ แล้วมาดูครับว่าข้างในนี้เขาคือตัวอะไรตาสีโปนเลยนะ นี่ฮะ ส่วนด้านในเปิดมาปึ้งป๊อปคอร์นอยู่ด้านในเลย เป็นรสชีสครับ อร่อยฮะ อืม อืม อร่อยฮะ สดๆนี่อร่อยนะแต่จะค้างคืน นี่คือภาพรวมครับของวันแรกเจ้าไข่ Jurassic World ไข่ไดโนเสาร์ตัวนี้ซึ่งน่าจะเป็นเจ้าแรปเตอร์ครับ อาจจะเป็นลูกผสมนะ ลองไปดูว่าเป็นลูกของเจ้าบลูหรือเปล่า ก็ขายมาคู่กับเซตนี้ครับ คู่เดียว สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ แถมไว้นิดนึงครับ ตอนต้นนะ ที่เป็นคลิปเปิดของเชยเชย channel จะเห็นได้ว่าถ้าใครไปเมเจอร์รัชโยธินที่กรุงเทพเนี่ย จะเห็นครับว่ามีการทำเป็นนิทรรศการเป็นสวนเลย จะบอกเลยนะครับว่าแต่ละพันธุ์แต่ละพันธุ์อยู่ตรงมุมไหน จะมีแผนที่ให้ดูด้วย เชยเชยก็แนบไว้ให้ดูแล้วนะครับ จะมี map เลย เดินไปใช้พื้นที่ในการเดินเนี่ยไม่มากครับ ประมาณน่าจะอยู่ประมาณร้อยตารางเมตร เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า จะมีตรงกลางเนี่ยเป็นเจ้าทีเร็กซ์ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่มากนะฮะ สูงประมาณสามเมตร ขณะเดียวกันก็จะมีเจ้าบลูอยู่ด้านหน้า และล้อมรอบไปด้วยสัตว์ต่างๆ นานาชนิดที่เป็นไดโนเสาร์ในเรื่องนี้ทั้งหมดเลย ไปดูนะครับ และด้านหน้ายังมีไข่ของเจ้าแรปเตอร์อยู่ด้านหน้าด้วย และตาเนี่ยเขาไม่เหมือนตัว bucket bucket ตรงนี้สีเหลือง แต่ตาในตัว display เป็นสีแดงครับ น่ากลัว พร้อมกับหัวทีเร็กซ์ยื่นออกมา โอ้โห ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Jurassic Park และ Jurassic World ต้องไปครับ ไปดูครับ ไปดูหนังไม่พอต้องลงไปดูนิทรรศการที่เมเจอร์รัชโยธินด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเชยเชย channel นะครับ ใกล้ หนึ่งพัน แล้วช่วยกดกันหน่อยนะครับ แล้วก็คงจะมีคลิปสนุกสนุกไม่ว่าจะเป็นป๊อปคอร์นของหนังอะไรต่างเยอะแยะไปหมดเลย รวมทั้งเรื่องเล่าของเล่นอีกมากมายครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ อ้อลืมบอกไปนิดนึงว่ายังเหลืออีกหนึ่งตัวเป็นบาสเกตของ Jurassic World เป็น light box ที่เป็นไฟซ่อนอยู่ด้วย เรามาดูครับว่าเฉยๆจะได้มาหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ